ความงามเสียงธรรมชาติกับผีเสื้อ เมื่อฝนตกผ่านพ้นไปนะพี่น้อง ผีเสื้อเป็นบินมาเล่นหลายๆกับเสียงธรรมชาติเด้อค่ะ จะเหวี่ยงไปทางไหนเนาะเจ้าผีเสื้อตัวน้อย เยอะนะคะ แต่ จะเหวี่ยงไปให้ดูเยอะๆก็ เขาจะมาเป็นแบบ โอ้ยซ่อนตัวอยู่กับใบ มะนาว แต่ก็บรรยากาศดี เยอะค่ะเยอะแต่ไม่รู้จะเหวี่ยงไปทางไหนก็ กระจายบินกันไป แล้วก็เสียงธรรมชาตินู้นอยู่ข้างหลังนู้นถ้าสังเกตดีๆ เยอะมาก แต่ตรงนี้จะเห็นแต่ ตัวลายๆที่เขาบิน มีหลายตัวอยู่นะ แต่จะพยายามจับเอาที่ว่า เข้ามาใกล้ๆเราเนาะ <laughs> เกือบชนน่ะ รู้ว่าเราถ่ายเขาบินมา โอ้ เหวี่ยงไปทางไหนอีก <laughs> นี่เขาก็ทำให้เรามีความ สดชื่นเนาะพี่น้องตื่นขึ้นมา บรรยากาศ ธรรมชาติ เห็นผีเสื้อเขาบินแบบมีความสุขเนาะ ก็เหมือนชีวิตของคนเราตื่นมา ความสุขสดชื่น เยอะนะคะเยอะมากแต่ว่า เราก็จับมุมแบบยังไม่เก่งเนาะ แต่บางที่เห็นอุ้ยบินเป็นกลุ่มเยอะ แต่เราจับมือถือไม่ทัน จะว่ามีสาระมันก็ไม่มีแต่อยากเก็บบรรยากาศที่ว่าสดชื่นสดชื่นโอ้บิน เอาแบบธรรมชาติมาฝากเนาะพี่น้อง ไปแล้ว คือเยอะบินมาเอ้ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมคือนี่แหละค่ะความสุขเนาะ ความสุขที่ว่า เราตื่นมาเหมือนเขาก็อยากบินมาเล่นกับเราดูดิ เห็นไหม เยอะนะคะไม่ใช่ว่ามีแค่นี้คือเยอะมากแต่เราจะพยายาม บางตัวเขารู้ว่าเราถ่ายเหมือนเขาบินมาเนาะอยากจะมาหาดูดิ โอ้ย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  โอเคเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวจะว่าเอ้ยให้ดูอะไรก็ไม่มีอะไรกันเนาะค่ะเนาะ กับเสียงธรรมชาติบรรยากาศดีๆเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะกับ บ้านที่อยู่ล้อมรอบไปด้วย ต้นไม้กับบรรยากาศสดชื่นจ้า ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย